โรงเรียนบ้านใหม่ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 ตั้งอยู่เลขที่ 101 หมู่ 10 ตำบลเวียง อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย มีเนื้อที่ทั้งหมด 9 ไร่ 1 งาน 23 ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
ปัจจุบันมีนักเรียนประจำปีการศึกษา 2568 ทั้งหมด 47 คน
บริหารงานโดย นางดลใจ ธนุตัน ผู้อำนวยการโรงเรียน
คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
การบริหารงาน 4 ฝ่าย ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านใหม่ บริหารงานวิชาการตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ จัดทำแผนปฏิบัติการและพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2 การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้เครื่องมือ สื่อ เทคโนโลยี ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 3 การพัฒนาระบบวัดและประเมินผลการเรียนรู้ พัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนอย่างหลากหลายและตามความเหมาะสมของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 4 การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ พัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษาให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตัวชี้วัดที่ 5 การนิเทศภายในสถานศึกษา นิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอนอย่างสม่ำเสมอ ตัวชี้วัดที่ 6 การวิจัยในชั้นเรียน จัดทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ที่มีศักยภาพ ตัวชี้วัดที่ 7 การประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่น ประสานความร่วมมือในการพัฒนาทางด้านวิชาการกับองค์กรอื่นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการจัดการศึกษา ด้านการบริหารงานบุคคล ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เสมอภาค และเที่ยงธรรม ปฏิบัติหน้าที่ราชการเป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ แบบแผนของทางราชการ ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ตรงต่อเวลา อุทิศเวลาของตนให้แก่ทางราชการและผู้เรียน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณมาตรฐานวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เข้าร่วมการอบรมและนำความรู้มาเผยแพร่ให้กับคณะครู เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นไป ด้านการบริหารงบประมาณ ตัวชี้วัดที่ 1 การจัดทำแผนและคำของงบประมาณ จัดทำแผนเพื่อบริหารจัดการงบประมาณประจำปี ของงบประมาณ ตัวชี้วัดที่ 2 การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีเพื่อบริหารจัดการด้านงบประมาณประจำปีให้ครอบคลุมการบริหารจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 3 การดำเนินงานด้านการเงิน ดำเนินงานด้านการเงิน งบประมาณถูกต้องตามระเบียบข้อบังคับอย่างโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ ตัวชี้วัดที่ 4 การดำเนินการพัสดุ จัดทำเอกสารจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบว่าด้วยพัสดุ และดำเนินการตามระบบพัสดุที่โปร่งใสตรวจสอบได้ ตัวชี้วัดที่ 5 การจัดทำรายงานงบประมาณ จัดทำรายงานการใช้งบประมาณเป็นปัจจุบันและถูกต้องตามระเบียบปฏิบัติ ตัวชี้วัดที่ 6 การตรวจสอบติดตามการใช้งบประมาณ ตรวจสอบติดตามการใช้งบประมาณจากหลายอย่างอย่างต่อเนื่องและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 7 การบริหารจัดการทรัพยากรเพื่อการศึกษา ระดมทรัพยากรทางการศึกษาในท้องถิ่นมาสนับสนุนการจัดการศึกษาให้เกิดประโยชน์ต่อการจัดการศึกษา ด้านการบริหารงานทั่วไป การบริหารงานทั่วไป เป็นภารกิจหนึ่งของโรงเรียนในการสนับสนุนส่งเสริมการบริหารงานของสถานศึกษาให้บรรลุตามนโยบายและมาตรฐานการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 การพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ จัดเก็บข้อมูลพื้นฐานที่ถูกต้องเป็นหมวดหมู่พร้อมใช้ ตัวชี้วัดที่ 2 การพัฒนาองค์กรและเครือข่ายการศึกษา ดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการ โดยประสานความร่วมมือกับกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครองในการดำเนินงาน ตัวชี้วัดที่ 3 ระบบงานสารบรรณภายในสถานศึกษา จัดระบบงานสารบรรณเป็นปัจจุบัน ถูกต้องตามระเบียบงานสารบรรณ ประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานและองค์กรอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 4 การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา ดำเนินงานตามแผนงาน โครงการ ด้านอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม ให้เกิดความมั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย จัดสิ่งอำนวยความสะดวกเพียงพอกับนักเรียนทั้งระบบสาธารณูปโภค เช่น น้ำ ไฟฟ้า อยู่ในสภาพใช้การได้ดี ปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ 5 งานกิจการนักเรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างทั่วถึงและเกิดประสิทธิภาพ โดยมีข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนที่ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน เพื่อช่วยให้ครูเข้าใจ เข้าถึง และพัฒนาผู้เรียน โดยผ่านกระบวนการวางแผนและจัดการเพื่อสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจและสังคม ส่งเสริมให้นักเรียนมีวินัย คุณธรรม จริยธรรม ประพฤติตามระเบียบวินัยของโรงเรียน ส่งเสริมพัฒนาด้านความรับผิดชอบต่อสังคม และส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ตัวชี้วัดที่ 6 การประชาสัมพันธ์การศึกษา ประสานงานด้านประชาสัมพันธ์ โดยผ่านทางสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล อาทิเช่น เพจเฟซบุ๊กโรงเรียน ไลน์กลุ่มต่างๆ เพื่อเผยแพร่กิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนให้กับชุมชนและหน่วยงานองค์กรอื่นให้ได้รับทราบ ตัวชี้วัดที่ 7 การควบคุมภายใน ปฏิบัติงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เป็นปัจจุบัน ทั้งข้อมูลด้านการเงินและด้านอื่นๆ อย่างถูกต้องและครบถ้วน
ผลการดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของสพฐ
เรามีสมาธิคือจิตใจเราจดจ่อต่อสิ่งนั้น
ไม่
เป็นบทของพระมหากดน
เวลาอะไรอยู่ เวลาของเราบนโลกใบนี้